สวัสดีทุกคนครับผมครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ Channel Jedza CBR ห้าสิบ R ครับ วันนี้เราจะไปเปลี่ยนชิวกัน นี่ อันนี้ชิวเดิมครับผม wrap ฟิล์มไป วันนี้เราไปเปลี่ยนชิวกันที่ร้าน จำชื่อร้านไม่ได้ เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วผมจะ ถ่ายให้ดูตอนเปลี่ยนชิวแล้วก็จะให้ดูว่า ตัวเนี้ยตอนนี้มีชิวอะไรที่น่าใส่บ้างนะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวไปกันเลยนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลย เดี๋ยวผมถึงร้านจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมครับ ครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะ อ่า ตอนกำลังจะใส่ชิวครับ นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะใส่ชิวนะครับ
อ่ะนี่ครับ
ช่างใส่ให้นี่ฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็น ชิล All New นะครับของ หกห้าศูนย์ เป็นตัวทรงสูง ถ้าเป็นตัวต่ำเนี่ยมันก็จะต่ำกว่านี้ประมาณนิดนึงไม่เยอะครับ แต่ลูกค้าเลือกเป็นทรงสูงตัวนี้แต่เรามาใส่ให้ดูกัน
ครับ นะฮะ
ใส่ก็ไม่ยากครับ ใส่ยัดลงไปเหมือนของเดิมตอนที่เราถอดมาเลยแต่มันอาจจะติดบูทนิดนึง โยกโยกหน่อย
ใส่มงกุฎใหม่ของใบหน้าฮะ ให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น <laughs> ชิวเดิมที่ถอดนะ นี่แรปฟิล์มไม่ใช่ มีคนทักมาบอกไฟท้ายแต่งนะครับ เปล่าครับ ไฟท้ายแตกนะฮะ กลับไปดูในคลิปหลังนะครับ ไม่ได้แต่งนะครับ นี่ฮะ แตกนะครับผม เดี๋ยวท่อนี่วันเสาร์เราจะไปจัดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีฮะ ตอนไปใส่ท่อนะ
ในใบเขียนสองทุ่มครึ่งนะแต่บางคนต้องออก
ใส่ไม่ยากครับ ตามเดิมเลยฮะถอดชิวออกยังไงใส่อย่างนั้นเลยครับ
ใส่ง่ายครับตัวนี้ใส่ง่าย ง่ายกว่ารถตัวอื่นเยอะเลย
ก็คือสองทุ่มแกเข้าไป มันบอกยังไม่สุดวันเดียวกูได้โอน แล้วพอวันนี้พอวันเสาร์เนี่ยแล้วพอวันเสาร์มีงานตอนเช้าตอนเจ็ดโมง
ร้านอยู่ที่โกสุมรวมใจซอยสามนะฮะ จะเข้ามายากหน่อยเพราะมันลึก อยู่เขตดอนเมืองนะฮะอยู่ร้านนี้ มีสินค้าอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ หกห้าศูนย์ อาร์ ล่ะครับ ก็จะมี หลักๆไล่น็อตก่อนคือหน้า
อ่าฮะ
แล้วก็ของแต่งทั่วไป ก็ตอนนี้ยังไม่มีเท่าไหร่แหละ มีนิดนึง
อ่าครับ
มีพวกกลางแผงคอครับ แต่ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลย มีเยอะเหมือนกันยังไงก็
อ๋อ ถ้าเป็นตัวรหัส F
F มีเยอะครับ สามารถดูในหน้าเพจเราได้เลยโออาร์ผมดีครับ
โอเคครับ
ตามนี้เลย อ่ะ ตอนนี้ก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ฮะ ตามนี้ฮะ ถ้าร้านก็ search มาครับให้ จี พี เอส นำมาครับผมก็ จี พี เอส นำมาเหมือนกัน
แต่ใส่กระจกก็จะสวยกว่านี้หน่อยนะ แนะนำ
โอ้ยกระจก เดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวโดน
ใช่น่าใส่
อาจจะเป็นวันเสาร์นี้ก็ได้ เราไปจัดท่อกัน รถเงียบอันตรายครับ นะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปให้ดูอีกทีนะฮะนี่คร่าวๆ ประมาณแค่นี้เนาะดูสปอร์ตขึ้นนะ นะครับ เดี๋ยวไปดูรูปเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปอีกทีหนึ่ง
ทำไมป้ายมันดูดีหน่อยเด้ ไม่ได้สนใจเลย
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ร้าน Auto Bike Shop ครับ ร้านพี่ในกลุ่มเองนะฮะ ร้านนี้อยู่ย่านปากเกร็ดนะครับตรงข้ามกับบิ๊กซีกับ โฮมโปรฮะเส้นติวานนท์เฮ้ย ติวานนท์เอ้ยเส้นแจ้งวัฒนะ โอเคผมจำผิดเองนะตรงข้ามกับโฮมโปรร้านนี้ใครอยู่ละแวกปากเกร็ดนะครับบิ๊กไบค์อยู่แถวปากเกร็ดนะฮะมาใช้บริการได้ครับที่นี่ครับ ครบครัน มีทุกอย่างที่คุณต้องการ นี่รถลูกค้าครับ รถลูกค้า มามาทำอะไร มาทำสี่ล้อที่นี่รับบริการทำสี่ล้อเลยครับ อันนี้รถเจ้าของร้านครับ แรดพัน มงน้ำมันเครื่องครับมีครบฮะ ใครที่ต้องการจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยของตรงของแต่งก็มี ผ้าบงผ้าเบรกมีหมดนะครับ นะ นะฮะ นี่ครับวันนี้ที่ผมมาถ่ายอีกรอบเนี่ย คือผมจะมาอัปเกรดชิว คงไม่ถ่ายรูปแล้วแหละขี้เกียจถ่าย นี่ใส่ใส่ชิวใหม่ ได้ชิวใหม่มา วันนี้ชิวไปก่อน มันอาจจะดูมืดๆไปนะมันกลมกลืนจากกับรถไปนะบางทีผมว่าแต่มันก็สวยสวยในแบบของมันนะ ผมชอบอะไรที่มันโล่งๆเงี้ย มันจะได้ดูแบบสบายหูสบายตาดี เวลาเราหมอบอะไรเงี้ย มันจะได้เห็นชัด นะครับร้านนี้ใครสนใจก็ มาใช้บริการได้ครับ ใครขับบิ๊กไบค์ย่านนทบุรีปากเกร็ดนะฮะ มาที่นี่ครับปะยางเปลี่ยนยางทำหมดครับทุกอย่างครับทำหมด นะฮะแล้วใครจะมาฮะนี่ก็รถช่างครับ นี่ไม่ใช่รถช่างฮะ <laughs> นี่รถใครไม่รู้ครับเอาโยนทิ้งไปครับ <laughs> โอ้มีแค่นี้ฮะ ตัวอย่างที่ไม่ดีครับ เยาวชนห้ามลอกเลียนแบบ
สายควัน สายควัน
<laughs> สายควัน ไม่ค่อยว่างนะวันนี้ ไม่มีอะไรทำเราก็ อ่า มาร้านพี่นั่งเล่นครับไม่มาเล่นนั่งเล่นมาช่วยทำทำรถนะ ให้ดูอีกที ว้าว เจ็ดร้อยห้าสิบครับช่วงโปรครับใครติดต่อใครสนใจก็ติดต่อไปฮะ นะครับ ช่วงโปรครับเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าไม่โปรนี่เก้าร้อยหรือพันหนึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่เข้าไปดูเองนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาเพจ ลิงก์เพจของ ช็อปนี้ ไว้ใต้ใต้คลิปวิดีโอนะฮะถ้าใครสนใจก็ เข้าไป กดเข้าไปดูได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ มีมันแค่นี้ครับ ฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ แล้วถ้ามีอะไรอัปเกรดเปลี่ยนแปลงแล้วผมจะ ถ่ายให้ดูอีกแล้วก็เอาลงให้ดูนะฮะว่า ทำอะไรต่อไปนะครับกับรถคันนี้ เรื่อยๆครับค่อยๆแต่งไหมครับ ไม่รวยครับเกิดมาจนครับแต่ใจรักครับ ชอบชอบในรถนะฮะค่อยๆแต่งไปครับ แล้วสำหรับวันนี้ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามมันด้วย